วิธีการฝากเครดิต กดปุ่มเติมเครดิต กรอกจำนวนเงินที่ต้องการเติมเครดิตและกดถัดไป โอนเงินตามจำนวนเงินให้ตรงกับที่ระบบระบุมาให้ เมื่อโอนเงินแล้วกดปุ่มคลิกที่นี่ รอการยืนยัน เสร็จสิ้น วิธีการถอนเครดิต กดปุ่มถอนเครดิต เลือกบัญชีธนาคาร กรอกจำนวนเงินที่ต้องการถอน เสร็จแล้วกดปุ่มถัดไป รอการยืนยัน เสร็จสิ้น